การขายของตอนเช้าอันตรายกว่าที่คุณคิดไว้เยอะครับ ถ้าไม่เชื่อผม เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังคาที่ผมมุงไว้นะครับท่านผู้ชม ใต้หลังคามันมีหมอกมีน้ำหยดลงมาครับท่านผู้ชม เห็นกันบ้างไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกางร่มไว้ครับท่านผู้ชม อย่าให้หมอกลงหัว อย่าให้น้ำลงหัว เดี๋ยวหมอกลงหัวอาจจะไม่สบายได้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่บางคนก็ไม่กางร่มบางคนก็กางร่มนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แต่ผมเลือกที่จะกางร่มครับท่านผู้ชมนี่จะได้ปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมนี่บรรยากาศรอบๆ อาชีพค้าขายตอนเช้าครับคึกคักทีเดียว แม่ค้าก็มากันแต่เช้าเลยนะครับลูกค้าก็เดินกันนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ รอบๆนะครับโห คึกคักครับคึกคักตอนเช้า ที่นี่นครปฐมนะครับ ที่นี่นครปฐม ส่วนอาชีพผมก็ขายหอมกระเทียมนะ ก็จะมีหอมแดงมีกระเทียมจุกนะครับท่านผู้ชม หอมแดงตัวนี้ถูกนะโลละ60 บาทเองนะครับ อันนี้ก็โลละ150นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็60 บาทเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าแขกอินเดียนะ นี่มีงอกแล้วหัวหนึ่งนะ มีงอกแล้วหัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็หอมมาม่านะพม่าพันธุ์ใหม่นะครับโลละ60เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็กระเทียมโทนนะครับท่านผู้ชม นี่ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ